One, two, three, four.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Weekly Invest ประจำวันจันทร์ที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2568 ครับ ขอเริ่มกันที่กองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับ ก็จะมี 3 กองทุนด้วยกันครับสำหรับกองทุนติดดาวของเรานะครับ กองทุนแรกก็คือกองทุน SPSCUI นะครับ กองทุนนี้เนี่ยจะไปลงใน private credit นะครับ ซึ่งเหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการรายได้ที่สม่ำเสมอ พร้อมกับความผันผวนที่ต่ำนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวช่วยในการกระจายความเสี่ยงให้พอร์ตการลงทุนด้วยนะครับ ซึ่งตัว SC ของเราเนี่ยก็จะมี loss rate อยู่ที่ 0.1% แล้วก็ recovery rate ที่ 107% นะครับ ก็แสดงถึงความแข็งแกร่งของพอร์ตการลงทุนมากๆเลยครับ แล้วก็กองทุนที่2นะครับ กองทุน SP US Small นะครับผมสำหรับหุ้นเล็กสหรัฐนะครับ เราก็มองว่าในปีนี้น่าจะเป็นตัวที่ perform ได้ดีนะครับ จากปีที่แล้วเนี่ยที่หุ้นสหรัฐเนี่ยเล่นเป็นธีมหุ้นใหญ่ธีม Mega Cap นะครับ เราก็มองว่าปีนี้น่าจะมีการ broaden out มาเล่นหุ้นเล็กกันมากขึ้นนะครับ บวกกับว่าหุ้นเล็กเนี่ยก็ได้ประโยชน์จากตัวความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสหรัฐด้วยนะครับผมก็มองว่าหุ้นเล็กน่าจะ perform ได้ดีนะครับสำหรับปีนี้ แล้วก็กองทุนที่3ครับกองทุน SP Digiblock นะครับก็จะไปลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆนะครับ ซึ่งสัดส่วนการลงทุนของเรานะครับ ตอนนี้ก็ถือตัว DAPP กับ WGMI ที่มีสัดส่วนเกี่ยวกับเหมืองบิตคอยน์ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็จะได้ประโยชน์จากการที่ทรัมป์เนี่ยเตรียมขึ้นรับตำแหน่งด้วยนะครับผมก็มองว่านโยบายต่างๆของทรัมป์ก็จะมาสนับสนุนกลุ่มสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้ทำให้หุ้นกลุ่มนี้ก็น่าจะไปต่อได้ครับ ต่อไปจะพาทุกท่านมาสรุปภาวะตลาดทุนรายสัปดาห์กันครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตลาดทุนทั่วโลกเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นได้ดีเลยนะครับก็นำมาโดยตลาดหุ้นจีนนะครับที่ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยออกมาเติบโตได้ดีนะครับด้านตัวเลขส่งออกเขาก็โตกว่า 10% เลยนะครับสำหรับเดือนธันวาคม แล้วก็ตัว GDP ปี 2024 นะครับก็เติบโตได้ตามเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งไว้นะครับที่ 5%บวกกับว่า GDP ในไตรมาส 4 เนี่ยก็เติบโตได้ดีเกินคาดไปอีกนะครับผมอีกทั้งรัฐบาลเขานะครับก็มีการเตรียมขยายประเทศที่จะได้รับฟรีวีซ่าด้วยนะครับก็เพื่อจะกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศของเขานะครับผมด้านหุ้นสหรัฐนะครับมีการปรับตัวขึ้นมาได้ดีเช่นเดียวกันนะครับโดยได้แรงหนุนจากตัวเลขเงินเฟ้อก็ส่งผลให้ตัว bond yield ก็มีการย่อตัวลงเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็นักลงทุนก็มีความคาดหวังว่า Fed อาจจะปรับลดดอกเบี้ยได้มากขึ้นนะครับผมต่อไปจะพาทุกท่านมาดูด้านราย sector กันบ้างนะครับซึ่งหลายๆ sector เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาได้ดีกันทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มพลังงานนะครับที่ได้แรงหนุนจากตัวราคาน้ำมันนะครับที่ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลย จากการที่จะมีการขยายมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐต่อรัสเซียนะครับก็ทำให้มีความกังวลเรื่องอุปทานน้ำมันนะครับที่อาจจะมีการโดน disrupt ได้นะครับผมด้าน Bitcoin นะครับปรับตัวขึ้นมาได้กว่า 10% นะครับเตรียมรับการเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีของทรัมป์นะครับซึ่งเราก็คาดว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะมีการพิจารณาใช้คำสั่ง Executive Order นะครับต่อกลุ่มสินทรัพย์ดิจิทัลในวันแรกที่เข้ารับตำแหน่งนะครับก็จะมีนโยบายต่างๆ ที่จะมาช่วยลดกฎเกณฑ์ควบคุมคริปโตกลุ่มสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆนะก็จะเป็นแรงผลักดันให้กลุ่มสินทรัพย์ดิจิทัลปรับตัวขึ้นต่อได้ครับ ต่อไปจะพามาดูประเด็นที่น่าสนใจประเด็นแรกนะครับ ก็เป็นครั้งแรกในรอบ 40 ปีนะครับที่ Bond Yields มีการดีดตัวขึ้น หลังจากที่ Fed เริ่มเข้าสู่วงจรดอกเบี้ยขาลงครับ ซึ่งถ้าเรามาดูกันในชาร์ตนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ Fed เริ่มปรับลดดอกเบี้ยนะครับผมตัว Treasury Yields Bond Yield ของเขาเนี่ยจะปรับตัวลงแทบจะทุกครั้งเลยนะครับ ก็จะวิ่งอยู่ในกรอบสีเทาๆนะครับผม แล้วก็ค่าเฉลี่ยเนี่ยก็จะเป็นเส้นสีเขียว ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามันย่อตัวลงเสมอเลย ในขณะที่ครั้งนี้ครับเป็นครั้งแรกเลยที่ Bond Yield ปรับตัวขึ้นมารุนแรงผิดปกตินะครับผมเราก็จะมาดูกันว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ตัว Bond Yield ดีดตัวขนาดนี้นะครับผม เรื่องแรกนะครับก็จะมาจากตัว inflation นะครับที่ค่อนข้าง sticky ก็คือเงินเฟ้อเนี่ยมีการปรับตัวลงได้ค่อนข้างยากมีความหนืดนะครับผมบวกกับว่าตลาดเนี่ยมองว่านโยบายทรัมป์ต่างๆ พวกนโยบาย tariff อาจจะส่งผลให้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยดีดตัวขึ้นอีกครั้งนะครับ เรื่องที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของ robust labor market นะครับหรือว่าตลาดแรงงานที่ร้อนแรงต่อเนื่องนะครับผมโดยตัวเลขการว่างงานต่างๆ อัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยก็ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องนะครับผมก็สะท้อนถึงความเป็นไปได้น้อยลงที่ Fed อาจจะปรับลดดอกเบี้ยได้เร็วเท่าคาดการณ์เดิมนะครับผมเรื่องที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวความกังวลเกี่ยวกับ Impact ของตัว Tariff ของทรัมป์นะครับผมซึ่งตลาดเนี่ยก็มองว่านโยบายขึ้นภาษีของทรัมป์เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อเงินเฟ้อโดยภาพรวมเลยนะครับ ก็มองว่า ทำให้ตัว bond yield มันดีดตัวขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ซึ่งมุมมองของเรานะครับ เราก็มองว่าแม้ว่าอัตราดอกเบี้ยตัว Treasury Yields เนี่ยมันจะยังอยู่ในระดับสูงนะครับ แต่ว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมันไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้นนะเพราะว่ามาจากความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจที่ยังคงร้อนแรงอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีมุมมองเชิงบวกต่อหุ้นสหรัฐนะครับ โดยเฉพาะหุ้นเล็กนะครับที่จะได้ประโยชน์จากตัวความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจในประเทศเองด้วยนะครับ บวกกับว่าจะมีนโยบายสนับสนุนของทรัมป์มาอีกนะครับ ก็มองว่าหุ้นสหรัฐในปีนี้ก็ยังน่าสนใจอยู่ครับ ต่อไปเรื่องที่2นะครับก็จะมาเตรียมจับตาดูผลกระทบจากนโยบาย Trump Tariff ต่อทั้งตัวเงินเฟ้อแล้วก็อัตราการเติบโตเศรษฐกิจสหรัฐกันครับ โดยเราก็คาดว่านโยบาย tariff นะครับจะกระทบต่อเงินเฟ้อในวงที่ค่อนข้างจำกัดนะครับผม ซึ่งหากเรามาดูเคสที่จะมีการขึ้นภาษีของตัวฝั่ง Import จาก China 20 point การขึ้นภาษียานยนต์จากฝั่ง EU กับเม็กซิโก 20 point แล้วก็ขึ้น 10% across the board ครับ ถ้า assume ใน scenario นี้เนี่ย total ออกมาแล้วนะครับ คาดว่านโยบาย tariff จะทำให้เงินเฟ้อดีดตัวราวๆ 1.2%นะครับ ซึ่งหากเราบวก 1.2%นี้ไปจากระดับเงินเฟ้อปัจจุบันครับ รวมๆกันก็น่าจะยังไม่เกินตัวอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันนะครับ เราก็มองว่าอัตราดอกเบี้ยสหรัฐที่อยู่ระดับนี้เนี่ยที่ค่อนข้างสูงเนี่ย เราก็มองว่าน่าจะยังคุมเงินเฟ้อได้อยู่นะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับ หากเรามาดูกราฟขวานะครับผม จะเห็นได้ว่าผลกระทบต่อเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะรุนแรงขึ้นได้นะครับ หากประเทศคู่ค้าอย่างพวกจีนอะไรออกมาตรการตอบโต้นะครับผม มาตรการตอบโต้คืออะไรนะครับ ก็คือการขึ้นอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐคืนนะครับ ก็คือขึ้นมาขึ้นกลับประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งการขึ้นแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ เรื่องแรกเลยนะครับผมก็จะทำให้ ภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเพิ่มขึ้นนะครับผมสหรัฐก็สามารถส่งออกได้น้อยลงนะครับ ทีนี้ดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าลงนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ต้นทุนการนำเข้าเขาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ซึ่งราคาสินค้าก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ จากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับผม อีกประเด็นหนึ่งครับก็คือ trade restriction ระหว่างประเทศเนี่ยมันจะตึงเครียดขึ้นนะครับ การค้าขายระหว่างประเทศก็อาจจะลดน้อยลงทำให้หลาย ๆ บริษัทอาจจะต้องมีการเปลี่ยนซัพพลายเออร์ใหม่นะครับ ซึ่งการที่มันไม่ค่อย efficient ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ต้นทุนอะไรต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับผม ซึ่งมันก็จะไป drive ราคาสินค้าให้เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ ซึ่งก็จะกระทบต่อเงินเฟ้อโดยภาพรวมเลยนะครับ ก็อันนี้ต้องมาคอยดูกันนะครับ ว่าแต่ละประเทศจะมีมาตรการตอบโต้ออกมารุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับ เรามองว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ ก็มีความแข็งแกร่งมากๆนะครับ พร้อมจะรับผลกระทบของ tariff นะครับ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับ โดยหากเรามาดูกันที่กราฟซ้ายนะครับ จะเห็นได้ว่าผลกระทบจาก tariff เนี่ยมันค่อนข้างจำกัดนะครับ เพราะว่ามันจะได้รับการ offset จากตัว government spending นะครับผม เพราะว่าการขึ้น tariff เนี่ยก็จะทำให้รัฐบาลมีรายได้ต่างๆ มามากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเอารายได้ตรงนี้เนี่ยมาช่วย boost เศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับ ก็จะทำให้ผลกระทบจากตัว tariff เนี่ยก็จะลดน้อยลงไปได้นะครับผม แล้วก็ด้านกราฟขวามือนะครับจะเห็นได้ว่าในช่วง Trump Tariff 1.0 นะครับ ช่วงปี 2018-2019 เนี่ยจะเห็นได้ว่าGDP สหรัฐนะครับ ตลาดก็มองว่า GDP สหรัฐเนี่ยไม่ได้แทบจะไม่ได้ปรับตัวลงอะไรเลยนะ เมื่อเทียบกับglobal นะครับที่ปรับตัวลงค่อนข้างเยอะจาก impact ของตัว tariff นะครับเราก็มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่ง พร้อมที่จะสามารถรับมือกับตัว tariff ได้เมื่อเทียบกับเศรษฐกิจประเทศอื่นๆนะครับที่อาจจะอ่อนไหวกว่านั่นเองครับ โดยปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามสัปดาห์นี้นะครับผมวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 20 นะครับก็จะมีตัว China Loan Prime Rate 5 year นะครับผมวันที่ 23 มกราคมนะครับจะมีตัว Initial Jobless Claim นะตัวเลขแรงงานสหรัฐนะครับผมแล้วก็ตัวเลข Consumer Confidence ของฝั่งยุโรปครับวันที่ 24 มกราคมนะครับจะมีตัว Core CPI ของฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็ตัวเลข Existing Home Sales ฝั่งสหรัฐ แล้วก็ตัว Consumer Sentiment ของฝั่งสหรัฐครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Weekly Invest ประจำสัปดาห์นี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Application ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02-672-1111